สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงของ Pinglii Rv วันนี้นะสดเลยนะตอนแรกกะจะไม่อัดคลิปเหมือนกันแต่ว่า ได้ดูคลิปของธาวินแล้วก็ มันก็อยากจะอัดถึงความรู้สึกที่ได้ดูนะ ก็เพราะว่าวันนี้มันครบรอบ2 ปีของเขา เขาก็เลยมาได้เฮียให้ดู <laughs> ก็ ยังไงอะ ในระหว่าง2 ปีเนี่ยที่เราคบกันมาเนี่ย ก็ มันก็ใช้หลายๆอย่างเนาะทั้ง ความรักความอดทนความรู้สึกความซื่อสัตย์ความไว้ใจ การให้อภัย วัดใจกันนะเราสองคนนะว่าเราคบกันจะคบกันได้นานขนาดไหนนะจนมาถึงวันนี้เราก็ ผ่านทุกอย่างมาได้อย่างที่เต็งบอกนั่นแหละ มันจะผ่านไม่ได้เลยถ้ามันไม่มีความรักเขาจะพูดอะไรให้ฟัง ก็ถ้าเขาไม่รักเตงเขาก็จะไม่อยู่ จนถึงทุกวันนี้เตงดูดิเนี่ยห้องรูหนู แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเราเหมือนเริ่มต้นใหม่ เขาพร้อม เตงอยู่ไหนก็ได้ เขาก็อยู่กับเตงได้หมดขอแค่มีเตง รักเตงมากๆนะ2 ปีของเรา ยิ้มด้วยกันร้องไห้ด้วยกันหัวเราะด้วยกันตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน มันก็มีความสุขแล้วอะถึงแม้ว่าบางทีมันจะเป็นความทุกข์มันเป็นปัญหาของเราแต่ว่า ต้องขอบคุณเตง ที่เตงไม่เคย ทิ้งปัญหาเตงขอโทษได้ทุกครั้งอะ ไม่รู้ว่าเตงจะผิดหรือเตงจะถูกเตงก็พูดได้ตลอด เตงเป็นผู้ชายที่ดี สำหรับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่แต่งหน้าเตงก็ยังรักเขา <laughs> ถึงว่าเขาจะไม่แปรงฟันตอนเช้าเตงก็ยังรักเขา ถึงเขาจะเป็นตัวเองมากแค่ไหน เป็นตัวเองได้มากเท่าไหร่เตงก็ ยังเลือกที่จะรักเขา อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมเนี่ยเห็นไหมโทรมาทำไมเขากำลังอัดให้เตงดูอยู่เนี่ย ก็ ขอบคุณทุกการเปิดเผยของเตงที่ทำให้เขามั่นใจว่าเตงไม่เคยมีข้อกังขาใดๆที่จะแคร์คนอื่น รอบข้างใดๆเลย แม้แต่นิดเดียว มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนของเตง เขาภูมิใจ ได้ที่เขาจะเป็นคนของเตง และเขาก็จะไม่น้อยหน้าใคร ถ้าเขาได้เป็นคนรักของเตง ขอบคุณมากๆนะที่จริงเรามีเรื่องที่จะพูดได้มากกว่านี้อีกแต่ว่า เนี่ยเตงโทรมาอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็นึกไม่ออกเพราะว่ามันจะไม่ต่อเนื่องเข้าใจปะ แต่ก็ เอาไปเซิร์ฟก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เขาจะนั่งอัดกับเตง ใหม่ เนาะทำไมต้องอัด หลายๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ก็หลายๆคนก็สงสัยว่าเอาแล้วมึงจะอัดทำไมอีเหี้ยนู่นนี่นั่นก็คือว่า มันเป็นความรู้สึกตอนเนี้ยทุกอย่างที่ปิงอัดลง Socialcam ทุกครั้งก็คือ มันเป็นความรู้สึกในตอนนั้นทั้งหมด มันเป็นความรู้สึกที่ปิงอยากจะ พูดอยากจะบรรยายอยากจะเล่าทุกความรู้สึกของปิงให้ฟังเพราะปิงเป็นคนไม่เคยเก็บความรู้สึกอะไรเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อดีและอาจจะเป็นข้อเสียด้วย ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามอย่าลืมติดตามเขานะ Facebook ลาพิษวงทวีนะคะแต่ว่า Socialcam กับ อินสตาแกรมก็ยังเป็น Pinglii Rv เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ search หาคำว่าลอลิงสระอานะคะพอสำเภาสระอิสอสารานะคะแล้วก็วงทวีวอแหวนงองูคอควายทอทหารวอแหวนสระอีหลายๆคนงงว่ามันขึ้นมา2อันใช่ไหมก็คือเฟซที่4กับเฟซที่5ของปิงนั่นเองเฟซสุดท้ายก็คือปิงเล่นนะคะคือ add ได้เลยทั้ง2เฟซเพราะว่าปิงทำสำรองไว้แต่ว่าคิดว่าอีกอันนึงเดี๋ยวจะปิดไปนะคะก็คือ add มาเลยทีเดียวพร้อมกัน2เฟซเลยนะคะ ตรงนี้ต้องขอบอกว่าขอบคุณมากที่รักแล้วก็ติดตามกันถึงแม้ว่าปิงจะโดนปิดเฟซไปตั้งกี่เฟซแต่ทุกคนก็ยังติดตามปิงนะคะ ก็ตอนนี้โซมมากต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้โซมมากๆจริงๆเพราะว่าปัญหาหลายเรื่องมากเดี๋ยวจะมาเคลียร์พรุ่งนี้นะคะว่าไปเจอกับปัญหาอะไรมาบ้างสำหรับวันนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ รักเตงนะที่รัก บ๊ายบาย